คุณผู้ชมคะดราม่าก็มีกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้เราจะพาไปเปิดโรงงานของพิมรี่พายสักหน่อยยิ่งใหญ่อลังการมากสมฐานะแม่ค้าออนไลน์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยกวาดรายได้กว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะจากกรณีของพิมรี่พายนะคะแล้วก็คุณกบที่มีการออกมาร้องเรียนค่ะบอกว่าพิมรี่พายเนี่ยเบี้ยวสัญญาในการผลิตน้ำปลาร้าจากที่จ้างผลิตเป็นล้านขวดกลายเป็นว่าพิมรี่พายรับไปแค่ สามหมื่น ขวดเองและยังไม่จ่ายเงินด้วยนะทางที่คุณกบเองเนี่ยก็ลงทุนทำโรงงานใหม่เลยออกรถบรรทุกใหม่เพื่อการนี้โดยเฉพาะเพื่อทำให้กับพิมรี่พายในขณะที่พิมรี่พายเองค่ะก็สวนกลับมานะคะบอกว่าน้ำปลาร้าของคุณเนี่ยของคุณกบเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานแล้วตัวเองจะรับเอามาขายได้ยังไงอ่ะทางนี้ทั้งนั้นค่ะหากย้อนกลับไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณผู้ชมคะพิมรี่พายเนี่ยเคยออกมาเปิดอาณาจักรโรงงานของเธอสุดยิ่งใหญ่อลังการใหญ่มากจริงๆค่ะซึ่งใช้คำว่าพิมรี่ในชื่อบริษัทนะคะมีทั้งหมดกว่าโอ้โหสิบบริษัทกว่าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะหลายบริษัทมากแล้วบริษัทที่ครอบคลุมเนี่ยโอ้โหครอบคลุมธุรกิจหลายอย่างค่ะโดยต้องบอกว่ารวมๆแล้วเนี่ยเห็นใหญ่โตแบบนี้รายได้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันค่ะสามารถกวาดรายได้ไปกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ